เปิดคลิป take 4สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับรายการ DekduFridayLiveSession นะคะ ช่วง Before จะไลฟ์ แล้ววันนี้นะคะ เราอยู่กับพี่ๆวง
Vanvela ครับ
เย้ เดี๋ยวจะให้พี่ๆวง Vanvela นะคะ ช่วยแนะนำตัวให้หน่อยได้ไหมคะ
ก็ผมอามี่นะครับ เป็นนักร้องนำเล่นกีตาร์แล้วก็เขียนเพลงนะครับเพลง
ครับผมผมตังครับผม มือทำเป็ดครับ
ผมเดชาครับมือเบสครับผม
ผมไอซ์ครับผมมือกลองครับ
วง Vanvela เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
คุยกันยาว
ก็จุดเริ่มต้นของวง Vanvela เลยเนี่ยต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าตอนแรกอาจจะมีแค่ผมอามี่แล้วก็มือกีตาร์อีกคนหนึ่งก็คือจันเปิ้ลนะครับก็ตอนแรก ก็เหมือนเรากินอยู่ด้วยกันเลยเนาะแบบว่าอยู่
ฟิลโบครับฟิลโบ
หอ feel แบบ feel bro feel family อยู่ด้วยกันใช่แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรพอนานๆเข้าไปมันเริ่มมีแบบว่า จุดเปลี่ยนจุดหนึ่งที่แบบว่าทำให้เราคิดว่าแบบเราต้องมีอะไรสักอย่างเป็นของพวกเราเองแล้วอะเพื่อน
ใช่
ใช่ก็เลยก่อตั้งวงเวลาขึ้นมาใช่
ใช่ครับก็จริงๆก็ตอนแรกๆก็จะมีพี่เดชาด้วยอีกคนแต่ว่าตอนนั้นก็เหมือนแบบว่าฟิลยังไม่ได้ตัดสินใจ
แบบว่า ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเล่นวงนี้จริงๆแต่แบบเล่นแล้วรู้สึกสนุกชอบกับวงนี้ก็เลยแบบ อ่ะลุยด้วยกันลงเรือลำเดียวกันเลย
ใช่
ไปครับ
แล้วก็คนนี้อันนี้แฟกเลยแฟกเลย
กูมาเจอเทอมสองอ่ะเนี่ย เทอมหนึ่งไม่มีเพื่อนเลย
เริ่มหนึ่งไม่มีใครคุยด้วย
เทอมหนึ่งไม่มีใครคุยด้วยเลย เจอ Vanvela ทีเดียวจบนะ
แล้วก็อีกอย่างนึงที่แบบ พวกเราสุขใจมากคือไอฝึกตีกลองชุดเพื่อพวกเราเลย
ครับผม
ใช่ครับ
ทำไมถึงต้องชื่อว่าวง Vanvela ด้วยคะ
จริงๆตอนแรกก็มันไม่ได้เป็นอะไรที่ มันไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า ซับซ้อนอะไรมากมายตอนแรกมันเกิดจากการที่แบบนั่งคุยกันว่าแบบมีวงชื่อ Vanvela ไหม
อ๋อ
บนโลกใบนี้มันมีไหม ก็คิดว่ายังน่าจะยังไม่มีอะไรอย่างงี้ก็เลยเก็บไว้ก่อน จนได้มาเข้าใจแล้วก็บวกกับที่ตังบอกว่าแบบทุกคนได้ตัดสินใจว่าเราจะทำสิ่งนี้กันเราก็เลยได้มาแบบ ทำมันเนี้ย แล้วก็กลายเป็นว่า Vanvela เนี่ยแหละเราเข้าใจมันแล้วเราเริ่มเข้าใจมัน
อืม
แล้วเราก็ได้มาเป็น ตัวตนของวงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม การทำงานของวง Vanvela เนี่ยเป็นยังไงบ้างเหรอคะ
ก็การทำงานของพวกเรานะครับก็ จะเริ่มจากถ้าเอาการทำดนตรีก็เราจะแบบเริ่มจากการที่ว่าเราไปนั่งคุยกันในห้องซ้อมว่าเนี่ยเรามีสิ่งนี้มาปุ๊บเรามี material ของเราที่เราสร้างกันขึ้นมา มาวางแล้วเราจะทำยังไงกับมันต่อได้บ้างปุ๊บเสร็จปุ๊บเราก็ซ้อมกัน พอซ้อมกันปุ๊บเราเกิดจุดที่ว่าเราเอาไอเดียของทุกๆคนเนี่ย มารวมกัน แล้วก็นัดกันว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เรา จะให้มันเป็นแบบนี้จนเวลาผ่านไปมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ปรุงแต่ง จนมันเป็นสิ่งที่ทุกคน complete ที่สุด ในแบบที่ตัวเองต้องการ
บางอย่างมันอาจมาจากการแจมแบบเล็กๆน้อยๆที่แบบระหว่างพักนี้แบบเอ้ย ตรงนี้โดนเก็บไว้เอามาทำเพลงต่อครับผม
ใช่ครับอย่างนั้นก็มีครับ ใช่อย่าง
มันเป็นไอเดียเก็บเป็นไอเดียซะส่วนใหญ่มากกว่า
ใช่ครับ
ใช่ แล้วก็เอามาต่อยอดงานให้มันจบประมาณนั้น
แล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจของวง Vanvela เหรอคะ
จริงๆทุกคนในวงมีแรงบันดาลใจมาแบบคล้ายๆกันนะแต่ว่าแบบ ไม่ได้มาในจุดเดียวกันขนาดนั้นแต่ว่าทุกๆคน มีแรงบันดาลใจเดียวกันคือ อยากเอาเวลาที่เสียไปทั้งหมดกลับมา ประมาณนั้นครับ เลยแบบว่าอยากเป็นเหมือนว่า Vanvela มันเป็นเหมือนบันทึกเรื่องราวเป็นเหมือนจดหมายเหตุว่าแบบ ชีวิตของเรามันอาจจะเจออะไรได้บ้างบางคนอาจจะไม่เคยเจอเลยก็ได้ในเหตุการณ์ต่างๆที่พวกเราได้สื่อสารออกไปแต่ อาจจะไม่ต้องไปเจอเองลองมาฟังดูก็ได้ว่าชีวิตมันมีแบบนี้ด้วยนะ อะไรแบบนี้แล้วก็อะไรที่มันแบบสนุกสนานก็พอมีให้เห็นกันบ้างก็รอติดตามกันได้ครับไม่ได้แบบซีเรียส music ขนาดนั้น <laughs> ก็ยังยืนยันว่ายังเป็น concept band เหมือนเดิม ใช่ครับ
พี่รู้สึกประทับใจในงานไหนที่เคยเล่นบ้างคะ
อ่า คนอื่นยังไงผมไม่รู้นะครับแต่สำหรับส่วนตัวผมชอบงานคอมมูนมากที่สุดครับผม จัดไปเมื่อช่วงปลายปีช่วงประมาณไปเลยๆกลางๆปลายปีปีที่แล้วมาเนาะ
ใช่เป็นงานแรกของวงที่แบบเริ่มตั้งขึ้นมาจริงๆ
ใช่ใช่ ที่ได้แบบว่าเล่นเต็มวงเต็ม band กันจริงๆเลยแบบ
Vanvela full band ครั้งแรก
ใช่ครับผม
ของผมก็จะเป็น งานไอ้นี่ครับ งาน ผมว่างานที่เพิ่งจัดไปไม่นานก็คือ Night Vibe อะผมว่าชอบ ผมก็รู้สึกว่าแบบ มันเป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกว่าผมลองแบบ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยในการเล่นดูแล้วก็แบบ เล่นไปตามความรู้สึกอะไรเงี้ยมันรู้สึกได้ลองเนี่ยแต่ครั้งแรกเหมือนตังผมชอบครั้งแรกมันประทับใจแน่นอน
ใช่
จริงๆครับ
ของผมน่าจะเป็นงานที่ได้ไปเล่นต่างจังหวัดครั้งแรกครับที่นครปฐม คือ เราไปในนามศิลปินที่แบบเราเล่นปิดวงสุดท้ายแล้วเราแบบเราเพิ่งเป็นศิลปินนะครับคือแบบว่า มันก็กดดันนิดนึง <laughs> แบบว่าไม่รู้ว่าจะเอาคนอยู่ไหมแบบว่าตอนสุดท้ายแต่ว่า ตอนสุดท้ายแบบสนุกมากครับแบบว่าคนแบบว่าผู้ชมเขาก็แบบ เหมือนชอบเพลง ยืนฟังแบบอึ้งเป็นภาพที่แบบ คนบนเวทีเล่นแล้วแบบเห็นแบบ คนยืนค้างผมก็รู้สึกประทับใจแบบเพลงที่แบบพวกเราแบบสื่อออกไป
โอ้งานนั้นจริงๆก็ผมว่างานเป็นงานแรกอย่างที่พี่เดย์บอกว่างานนั้นมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของอะไรหลายๆอย่างในวงด้วยครับแล้วเราแบบเราก็ไปเจอกันตรงนั้นแล้วไปทำกันได้แบบสบายไปโอเคครับ มันเป็นช่วงที่ รู้สึกว่าแบบวงมันสั่นคลอนแต่ว่าเรางานนั้นเป็นงานที่ทำให้เรารู้ว่าเราก็ยังอยู่กัน ใช่ครับประมาณนั้น
ส่วนผมก็
ประทับใจทุกงานครับที่ได้เล่นกับวง ครับผม
โคตรหล่อ
มาหล่อเลยอ่ะ
หล่อจัด
มาหล่อเลย
อะไรคือความสนุกของการทำวง Vanvela เหรอคะ
ให้พี่เดชาพูดก่อนเลย
อ๋อ ความสนุกของวงนี้ก็คือ เราอยากเล่นอะไรเราก็เล่นเลยครับ คือ แบบว่าเสนอไปคือคนในวงเขาแบบว่ายินดีที่แบบว่าจะรับข้อเสนอของเรา ผมชอบตรงนี้แบบว่า เล่นแล้วรู้สึกสบายใจครับ
ก็สำหรับผมก็ คือนักร้องเขาก็แบบว่า ให้แบบ ให้คิดไอเดียได้เลยแบบว่าตามใจเลยแบบว่าเขาไม่ fix อะไรเลยแบบว่าอยากเล่นไรก็เล่นเลยอ่ะคือมันหนุกตรงนี้เว้ย มันหนุกตรงนี้เว้ยคืออยากเล่นไรก็เล่นเลยอ่ะคือสนุกไว้ก่อนอ่ะพอเรียนแม่งก็ยากแล้วแค่นั้นแหละ
ก็ถูกนะก็ถูก
ครับผม สำหรับผมก็ สำหรับผมมันฟรีสไตล์มากเลยนะแบบ ด้วยความที่แบบว่าผมรู้สึกว่าที่มันสนุกอีกขึ้นไปอีก แบบหนึ่งด้วยก็คือด้วยความที่แบบว่าคนในวงเราเนี่ย เรียนไม่ได้เรียนสาขากันแบบว่าทั้งวงเนาะใช่อย่างผมกับไอซ์เองเนี่ยเรียนดนตรีคลาสสิกแล้วก็อามี่เรียนเชิงพาณิชย์พี่เดย์ก็เรียนดนตรีแจ๊ส
เรากระจาย
แบบ
มีใต้คนก็เรียนแจ๊สเหมือนกัน
คือ ใช่มือแต่อาจารย์ปืนก็เรียนแจ๊สแล้วก็ผมรู้สึกว่าการที่เรามี สมาชิกที่อยู่คนละสาขากันเนี่ย เราสามารถ เอาไอเดียของแต่ละแนวเพลง แบบนู่นนี่นั้นมา
มันเป็นส่วนผสม
ใช่เอามาเป็นซอสมาใส่ได้ใช่ครับผมประมาณนั้นครับ
ที่แบบค่อนข้างลงตัวในความรู้สึกของวง ก็ เอ๊ะอ๋ออยู่นี่ ก็ ผม ไม่รู้จะพูดยังไงมากครับแต่ว่าเพื่อนๆพูดไปหมดแล้วแต่ว่า ผมแค่รู้สึกว่าผมชอบเขียนเพลง แล้วผมก็รู้สึกว่าเพื่อนๆชอบเพลงผม ที่แบบผมเขียนออกมาแล้วเพื่อนๆก็อยากให้ตรงเนี้ย มันเป็นในแบบที่เขาชอบด้วย แล้วมันก็กลายเป็นไม่ใช่แค่เพลงผมมันคือเพลงของ Vanvela ใช่ครับมันเลยกลายเป็นว่าทุกอย่างมันจะ ต้องเป็นส่วนผสมนี้เท่านั้นนะครับถึงจะ โอเคกันประมาณนี้มากกว่ามันเลยเป็นว่า Vanvela มันต้องเป็นแบบนี้แหละ รู้สึกว่าอิ่มตัวประมาณนี้สนุกแหละอะไรอย่างเงี้ยครับ
แนวเพลงของวง Vanvela เนี่ยเป็นแนวไหนคะ
ก็ แอบบอกไปตอนแรกนิดนึงนะครับก็ Vanvela เป็น concept band นะครับแต่จากแรกเริ่มครับตอนแรกพยายาม คือเราไม่รู้ว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้ด้วยซ้ำครับลองคิดอย่างนี้มากกว่าในตอนแรกเพราะว่า ตอนแรกๆเลยคือเราเริ่มจากการที่แบบเราจะทำเป็น post folk คือเราจะทำเป็น folk รุ่นใหม่เราอยากให้แบบ folk ในรูปแบบที่เราคิดอย่างเงี้ยอยากเป็นแบบเนี้ย อะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้มันเป็นแบบนี้ก็เลยลองทำดูทีนี้พอ พัฒนามาเรื่อยจนมีเพื่อนๆมาได้เข้ามาร่วมกันปุ๊บ เลยคิดว่าการที่เราทำเป็น concept band ทุกคนตกลงกันว่าแบบเนี่ยแหละ concept band คือสิ่งที่มันบ่งบอกได้ชัดเจนที่สุดว่าเราคืออะไร เพราะว่าเราทำงานเป็นอัลบั้มด้วยแล้วก็ซิงเกิลอาจจะไม่ได้มีบ่อยแต่ว่าเราทำงานด้วยทุนเท่าที่มีแล้วก็ ทำเป็นอัลบั้มกัน ใช่ครับก็เลยต้องทำอยากที่จะทำออกไปเป็น concept ให้มันลิงก์ต่อกัน อะไรแบบนั้น
อันนี้หนูอยากทราบค่ะว่าทำไมวง Vanvela เนี่ยถึงต้องมีทรัมเป็ตด้วยล่ะคะ
ครับผม คือ ตอนแรกเลยนะครับคือ ที่ Vanvela ต้องมีทรัมเป็ต นี่ มีบีฟมาต้องบอกว่ามีบีฟมามีอยากได้แบบว่า ทรัมเป็ตที่แบบ เล่นทั้ง motif เล่นทั้งเมโลดี้เล่นทั้งโซโล่ได้อะไรประมาณนั้นครับผมเพื่อเพิ่มสีสันให้กับวงครับผมเพราะว่า ถ้าปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นวง ปกติทั่วไปก็จะเป็นแบบเครื่องเป่ามาเป็นแบบ band อาจจะเป็นแบบ3ชิ้น4ชิ้นประมาณนี้แต่ Vanvela ของเรานี่จะเป็น เขาเรียกว่าใช่เป็น front ใช่ครับ
เป็น front เลยเป็น frontman เลย มีทรัมเป็ตเป็น frontman ถ้าในเหมือนที่ตังเรียนคลาสสิกเนี่ยก็จะเป็นเหมือน feel เป็น soloist เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับผมประมาณนั้นครับ
ใช่
ก็เล่นทั้ง soloist motif เล่นเขาเรียกว่า อืม อ่า
พวกคอร์ดพวกอะไรต่างๆแต่งเติมสีอะเติมสี
ไม่ใช่ เออใช่ใช่
ตังเป็นคนที่เติมสีอยู่แล้วเป็นสีที่แบบว่า ขีดสีอย่างเงี้ย
ใช่แบบเล่น
อย่างเงี้ย
motif ประมาณนั้น เล่น modulation ครับผม
อยากให้เล่าถึงเพลงท่านผู้จะลืมหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
อันนี้ต้องให้มี
นี่แต่จริงทุกคนก็รู้ที่มาที่ไปทุกคนรู้กันหมดในวงแต่ว่าเดี๋ยวบอกก็ได้ <laughs> เดี๋ยวบอกก็ได้ <laughs> ก็คือ มันเริ่มจากตอนมัธยมครับมันเป็นจริงๆเพลงนี้มันเป็นเพลงแรกที่ ผมใช้คำว่าเขียนสำเร็จเลยก็ได้
อืม
ตั้งแต่ตอนมัธยมคือเก็บมันไว้มานานแล้วถ้าเพื่อนที่รู้จักกันตอนมัธยมนะถ้าใครมาแอบดูนะครับพวกมึงไปฟังกันด้วยนะไอ้เหี้ย <laughs> ถ้าใครมาแอบดูนะไปฟังกันด้วยนะมันปล่อยแล้วด้วยเพื่อน <laughs> ก็คือเพลงนี้ครับมันเขียนมาจากความรู้สึกที่ว่าแบบว่า จริงๆฟังแล้วอ่ะทางพิธีกรคิดว่าถ้าไม่ลืมเคยฟังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คิดว่ามันพูดถึงเรื่องอะไร
จริงๆแบบว่าเหมือนยังลืมคนรักเก่าไม่ได้หรือว่าแบบยังลืมอะไรบางอย่างที่เราเคยเจอไม่ได้
พี่ก็ลืมไม่ได้เว้ย
อุ้ยจริงเหรอ
พี่ลืมอะไรรู้ป่ะพี่ลืมบ้านไม่ได้เว้ย
อ๋อ
บ้านคือพี่เคยอยู่ที่ที่หนึ่งตอนนี้พี่ไม่ได้อยู่ละด้วยเหตุผลสิ่งหนึ่ง
อ่า
แต่ก็คิดถึงที่นั้นมากแล้วตอนนั้นเขียนถึงมันคือเรื่องแบบเกี่ยวกับ ในโซนของครอบครัวแล้ว
อ่า
ใช่ซึ่งมันดีไปกว่านั้นแต่ว่า ดึงกลับมาก็คือ นำเสนอออกไปในมุมมองของความรัก
อืม
ให้ทุกคนรู้สึกว่าอย่างน้อยก็เนี่ยแหละมันมีความรู้สึกนี้อยู่บนโลกนะ จะเป็นยังไงก็
อืม
ทุกคนช่วยกันถ่ายทอดไปแล้วในวง ทุกคนรู้สึกยังไงกับความรู้สึกนี้เพราะว่าทุกคนก็เคยเจออะไรประมาณนี้แหละที่ต้องลืมใครสักคนเชื่อว่าไม่ใช่แค่คนในวง
อ่า
Vanvela หลายๆคนก็เคยต้องลืมอะไรสักอย่าง ใช่ก็คือเป็นตัวแทนของ การลืมครับแล้วก็การตั้งชื่อนี่ก็มาปั่นอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็คือมันก็คือเคยดูอาจารย์แดงไหม ก็คือท่านผู้เจริญนั่นแหละ
อ๋อ
สวัสดีท่านผู้เจริญผู้มากด้วยปัญญาแบบพี่ก็เล่นแบบเอาฮาพี่ติดตลกอ่ะก็เลยกลายเป็นแบบว่าท่านผู้จะลืม
อ่า
ก็เลยแบบจากท่านผู้เจริญเป็นท่านผู้จะลืมใช่
อ๋อ นี่นะคะก็คือ
อะไรแบบนั้น
ที่มาของชื่อเพลงนะคะก็พีคพีคเหมือนกัน
<laughs> นั่นแหละครับ
ปีนี้วง Vanvela มีอะไรน่าสนใจอีกไหมคะ
มีผมครับนี่
<laughs> เพิ่งเปิดตัวมาครับ
มือเบสครับมือเบสครับเพิ่งแบบลง
อ่า
official ครับ
ใช่
ก็เดี๋ยวก็จะมี ทำบั้มครับ ไปต่อครับผม
อืม
ไปกันต่อครับก็ได้พลทหารมาเพิ่ม
ก็ เดี๋ยวมีงานเกือบทั้งปีนะเพื่อนใช่
ก็เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เรื่อยๆเลยอะ
รอติดตามกันได้
ก็รอติดตามครับผมก็จะมีผมนั่นแหละ
นี่เลย
ใช่ครับครับผม ก็รู้สึกว่า ปีนี้งานค่อนข้างเยอะครับงานจากของพวกน้องๆนี่ก็ได้ไปแล้วเยอะหลายงานอยู่เหมือนกันครับผมใช่แล้วก็มีงานที่ เขาเรียกว่าอะไรทางเหมือนทางค่าย
ใช่เหมือนจะมีค่ายติดต่อมา
ใช่เหมือนมีค่ายติดต่อมาสนใจใช่ครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวรอดู
แล้วก็ เขาพูดประมาณแบบว่าอาจจะหาที่เล่นให้เดือนละครั้ง
อืม
ประมาณนี้ครับเพราะว่าน่าสนใจอยู่ครับก็น่าจะงานทั้งปีครับผม
ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจากทั้งหมดที่บอกมาก็ยังอยู่ในช่วงของการที่เราเริ่มทำกันอยู่อีกครั้งหนึ่งเป็น era ใหม่ของ Vanvela นะครับช่วงนี้ก็เป็น full band ครับก็จะเป็น concept band แบบเต็มตัวนะครับจากแรกเริ่มที่เหมือนจะมีแค่ไม่กี่คน ก็จริงๆเราทำงานกันด้วยไซส์ประมาณนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่แรกๆเลยครับ แต่ว่าเรามา ลงกันแบบอ่ะปุ๊บอนุมัติปึ้งว่าเราจะเป็นแบบเนี้ยก็คือเอาช่วงนี้แหละครับใช่ ผ่านอะไรมาเยอะแยะ จนตอนนี้ก็รู้สึกว่า โอเคพร้อมที่จะไปกันต่อเรื่อยๆใช่ครับ
อิ่มตัวแล้ว
ทั้งงานทั้งอัดเพลง
อืม
ใช่ครับก็
ปีนี้
อยากจะฝากอันนี้ขายจริงๆขอขายเลย
<laughs>
ขายอัลบั้มนะครับขายอัลบั้มเลยครับก็คือพวกเรากำลังทำอัลบั้มกันอยู่นะครับเป็นอัลบั้มเต็มเราจะทำ
เต็มที่เลยค่ะ
เป็นคอนเซปต์ไม่บอกแต่ว่า เป็นเรื่องราวของอารมณ์แล้วกันเป็นคอนเซปต์เกี่ยวกับอารมณ์ต่างๆนะครับซึ่งน่าจะโดนใจวัยรุ่น
อุ้ย
ดีกว่า <laughs> น่าจะโดนใจวัยรุ่นนะครับอัลบั้มนี้
อืม
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับถ้ามีเวลาก็ มาฟังกันได้แต่ยังไม่ได้ปล่อยรอก่อนเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวก็เห็นเนี่ยถ้าไม่เห็นก็ไม่ต้องฟังถ้าเห็นก็ฝากฟังหน่อย
<laughs> โอเค
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการสัมภาษณ์วงรุ่นพี่อย่างวง
Vanvela
นะคะ อย่าลืมนะคะ ศุกร์นี้พบกันนะ Friday ที่ช่อง SUMEB OFFICIAL แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณ SUMEB มากครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ
เย้มีความสุขมากเลยมาทำงาน